สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ มาเจอกับต้นกะพี้เขาควาย อันนี้เป็นลักษณะของ เปลือกลำต้นจะแตกสะเก็ด สีเทา อมดำแต่ถ้าสะเก็ดหลุดร่วงไปแล้วก็จะเป็น ออกสีเทาอมเหลือง กะพี้เขาควายนี้จะมีแก่นสีเข้มๆครับสี น้ำตาลแกมม่วงหรือว่าบางต้นก็เป็นดำแกมม่วง เนื้อไม้เนียนสวยครับ สีออกม่วงม่วงม่วงแกมดำ อันนี้เป็นลักษณะของใบ รูปทรงไข่ ปลายใบจะ เว้าหน่อย เป็นไม้ที่หายากครับแล้วก็มีราคาแพง ส่วนมากจะนิยมเอาแก่นไปทำเฟอร์นิเจอร์เช่น โต๊ะเครื่องแป้งทำหวีทำด้ามพัด ทำกรอบกระจกทำกรงนก แต่ต้นนี้ไม่ใหญ่แต่ว่าเปลาตรง ในสมัยก่อนก็ ถ้าวัวควายเข่าหลุดเนี่ยเขาจะเอาใบกะพี้เขาควายนะครับไปตำพอก ตรงเข่าที่หลุดนะครับ ต้นขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีแก่นหรือยัง ครับก็นำมาแบ่งปันเอามาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันครับต้นกะพี้เขาควาย ต้นนี้ก็มีรอยแผลแต่ว่ามองไม่เห็นแก่นนะครับ ยังเป็นแค่กระพี้ ครับก็นำมาแบ่งปันกันชมครับต้นกะพี้เขาควายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ